สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอโทษนะคะที่ห่างหายไปนานพ่อใหญ่ก็ไปไปมามาอันนี้ What Welcome Thailand <laughs> Yeah ไม่รู้ได้ยินได้ยินแกหรือเปล่าเนาะเอ่อ What you mean the most?
What do you miss? Everything. You wanna know what I don't miss?
Every
You wanna know what I don't miss?
What?
Mozzie.
Mercy ยุงค่ะ ไม่คิดถึงยุงแต่คิดถึงทุกอย่างพ่อใหญ่ไปก็
Are you barking? You never bark.
สองเดือนเหมือนกันนะคะ เกือบสองเดือน ก็ไม่เอ่อปัญหาของสุขภาพปุพ่อปู่เนาะ แล้วทีนี้ย่าก็ขึ้น แป๋วแป๋วแป๋วเหนื่อย แป๋วทำไม่ไหวจริงๆ ก็เลยก็เลยแบบต้องอันนี้เอ่อ you go to move the tractor?
You know what?
Yeah, nearly two months.
See what happens when you take your eye off the ball?
Yeah, I can't I can't cope, sorry.
You can't get the car out.
เออ มาดูค่ะว่าไม่ได้ไม่ได้ติดรถ
Remember this guy?
เกือบสองเดือน ไม่รู้ว่าจะติดไหม อ่ะ ลองดูแล้วกัน
T B? T B two.
เออ
Never let me down.
อืม
Never let me down now. Come on, T B two. You know, T B baby.
เอ คันนี้นะคะ ติดง่าย ขับง่าย จอดไว้นานเท่าไหร่ แบตเตอรี่เขาดีเวอร์ yeah
What, I, I might, might pull the right lever to get the car.
<laughs> โอเค แกจะขับรถออกไป อ่า เอาไปให้พี่ชายค่ะ
Away, away, away,
อืม
away.
ดู ดูรถนะคะ ดูรถ แล้วก็ไอไอไอลูกน้องนี่ก็เข้าไปจัง เข้าไปจัง ไปขูดรถ ไปขีดรถ แล้วก็ต้องซ่อม อีกไม่กี่วันก็จะมี อ่า เซอร์ไพรส์ใหญ่ เดี๋ยวจะเอาประตูมาติด เขาจะได้เข้าไปไม่ได้ ขอโทษนะคะเพื่อนๆที่แป๋วห่างหายไป มามาแล้วก็ห่างหายไปอีก มาก็ห่างหายไปอีก เพราะว่าแป๋วไม่อยากให้ใครรู้จัก เพราะว่าเวลาพ่อใหญ่ไม่อยู่อ่ะ ไม่อยากให้ใครรู้จัก ไม่อยากทำวิดีโอเลย เพราะว่าถ้าทำทำวิดีโอก็คล้ายๆกับว่ามีเพื่อนๆถามมา แป๋วก็จะ อ่า ตอบ ตอบไม่ได้ แล้วตอบได้แต่ก็ไม่อยากโกหกว่า เอ่อ ยังไงไปยังไงมายังไงประมาณนี้ แป๋วก็เลยต้อง ต้อง ต้องหยุดทำวิดีโอ เพราะว่าสุขภาพพ่อปู่ก็ไปไปมามาก็เวลาพ่อใหญ่พ่อพ่อปู่เข้าโรงพยาบาลก็ก็ต้องรีบไปว่าเผื่อมีอะไรปัญหาอะไรใหญ่อะไรประมาณนี้ เพราะว่าพ่อใหญ่ก็ไปขับรถไปดูแลพ่อปู่ให้ เพราะว่าพ่อใหญ่ก็มีพี่ชายคนหนึ่งที่อังกฤษ แต่พี่ชายก็ยุ่งมาก ก็หัวเลี้ยวหัวหัวเลี้ยวหัวต่อหัวเลี้ยวหัวแรงก็คือต้องต้องเป็นพ่อใหญ่เพราะว่าพี่ชายแกทำงานเอ่อ เป็น ทำงานใหญ่อยู่ก็ก็เลย หน้าที่ก็เลยเยอะก็เลยไม่ค่อยมีเวลา แต่พ่อใหญ่ก็อยากจะไปดูพ่อด้วยนั่นแหละเวลาท่านไม่สบายเนาะทุกคนเนาะก็อยากจะไปดูแล วันนี้แป๋วก็จ้างคนงานมาฉีด อ้อย ฉีดข้างนอกแต่เข้ามาข้างในไม่ได้เพราะว่าลูกน้องเยอะ วันนี้แล้วอีกสองสามวันเขาก็จะมาติดประตูเนี่ยแป๋วก็ต้องแบบ พอดีพ่อใหญ่ พ่อใหญ่อยู่ก็คงจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้ก็จะเอาไอ้ไม่ใช่วันนี้สิพรุ่งนี้ เดี๋ยวก็จะไปยืม เครื่องตัดหญ้ามาจัดการซะหน่อยแป๋วก็มีที่แบบว่า เอ่อ เข็นตัดน่ะแต่เด็กๆเวลาเด็กๆเขาเขาโตแล้วเขาซนแล้วทีนี้เขาเวลาเขาวิ่งผ่านน่ะมันก็จะทำให้อัน อันตรายเขาได้ก็เลยไม่อยากตัดเพราะว่าของของน้าแกจะมีเครื่องตัดหญ้าเป็นเหมือนกับว่าใส่เส้นเอ็นนะคะเวลาโดนเขาเอ่อก็ก็เจ็บอยู่แต่คงไม่แบบว่าถึงกับ
Away.
ขาขาดขาแหว่งอะไรประมาณนี้ ก็เลยจะก็ไปยืมแก
Riding with the tractor.
เดี๋ยวพ่อใหญ่ก็จะย้ายรถ เอารถออก รถกระบะออกรถไถออกแล้วก็รถกระบะจอดเข้าเหมือนเดิม จะขับรถไป ให้พี่ชาย เพราะว่า อีก พรุ่งนี้หรือว่ามื้อรืนนี้ก็จะได้จัดการหยอดข้าวค่ะจะพาพ่อใหญ่หยอดข้าว ว่าจะหยอดตั้งตั้งนานแล้วล่ะหยอดแบบช้ามากปีนี้แต่น้ำมาฝนตกทุกวันเลยค่ะ น้ำมาแรงเพราะว่าที่ที่แป๋ว เอ่อ ตรงที่แป๋วใส่ข้าวอ่ะ คล้ายๆกับว่าน้ำในหมู่บ้านก็จะไหลไหลมาเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นที่ลุ่มเนาะ ก็เลยเอ่อ น้ำก็เลยไหลมาเลยทีนี้ จากน้ำฝน แล้วก็น้ำในหมู่บ้านด้วย ก็เลยแบบ ทบทบเท่าตัวไม่ใช่เท่าตัวหรอกเยอะกว่าเท่าตัวอีกเพราะว่าน้ำในหมู่บ้านก็แรงเหมือนกัน เดี๋ยวพ่อใหญ่ก็จะเอารถรถเข้า รถออก รถไถออก เด็กๆจะเชื่อฟังพ่อไหม
Away. Go. Okay. Away. Away. Go.
จะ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 ดื้อนิดนึงจะซนนิดนึงบอกยากนิดนึงนะเธอ
Away. Away. Driver. Go.
Hey. C K, go.
จำเจ้า ซี เค ได้ไหมคะ ซี เค ซี เค ซี เค ฮัลโหล ฮัลโหล โอเคค่ะ เมื่อกี้โทรศัพท์ตัดไปเพราะว่าโทรศัพท์ iPhone เขาจะความร้อนจะแบบว่าตัดไปเลย เขาจะร้อนประจำเพราะว่าบ้านเราอยู่อังกฤษไม่เคยไม่เคยเป็นนะคะ แต่มาเมืองไทยเนี่ยเป็นบ่อยมาก เพราะว่าอากาศบ้านเรา แต่วันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยร้อน Sorry darling the phone cut before.
The gate's closed.
อือฮึ Okay then.
Come on. Hello. I've got to lock it.
Okay, okay, I'm go down now.
All right, see you later.
See you later.
Bye.
Bye. โอเคค่ะ เอามาดูเจ้าสามหนุ่มสามมุมตัวนี้สิฮะสามหนุ่มสามมุมตัวนี้สินี่ฮะ Hang on. Yeah?
You need these keys or you're okay?
I'm okay.
Go on.
ไอ้เจ้าเจดีโมเกิลวิสกี้อยู่ไหนลูก วิสกี้ครับ นี่โอเคค่ะ